ท่านก็บอกว่ามีหนังสือไปแต่เทศบาลยังไม่ตอบอะไรเลย แล้วผมก็ไปค้นเจอไหมไปเจออยู่สำนักการศึกษา ปรากฏว่าสำนักการศึกษาเขาดำเนินเรื่อง
ว่าแล้วจะให้พาไปหาหมอ
ไม่มีสระ สมัยก่อนเด็กเราก็ลงคลองฝึกกันได้เขาบอกเฮ้ยคุณขึ้นสายคุณจบเลยนะ อะไรอ่ะ คุณไปทำไอ้ฟาร์มอะไรก็ได้ ถ้าไม่ว่ายน้ำไม่เป็นไม่ดำน้ำเป็น ดีขึ้นแบบนี้เราก็อยากจะคิดว่า
เปิดเรียนทุกวันเสาร์
อยากจะทำที่สระบุรีเนี่ยให้เข้มแข็งโดยที่เรามีแนวคิดว่าเนี่ยจะเป็นแบบนี้เนี่ย
ของ เมื่อก่อนนะของสอนสอนหมากรุกเนี่ยให้ให้เป็นจากไม่มีความรู้เรื่องหมากรุกเลยจนเดินหมากรุกเป็นรู้กติกามารยาทรู้อะไรต่างๆเรายินดี
ครับ คือต้องต้องต้องขออภัยครับ เพราะว่า ผมก็เพิ่งทราบว่าทางชมรมเราทำหนังสือ ครับ ต้องการให้อ่าเชื่อมต่อกับทางเทศบาลก็ยินดีนะครับ แล้วก็พร้อมนะครับในการสนับสนุนต่างๆก็การศึกษาอะไรก็ว่าไปนะครับ
อย่าง เป็นลำดับขึ้นมาวันนี้ก็เห็นว่า โต๊ะนี้ก็เพิ่งทำมาใหม่นะครับเพิ่งทำมาใหม่ นะครับชมรมก็มีวิสัยทัศน์นะครับจะสร้างเด็ก เตรียมนักหมากรุกที่มีความสมัครใจจะมาปะกับท่านหมากรุกระดับแนวหน้าของประเทศนะครับ แล้วก็มีอาหารการกินต้อนรับนะครับจากนี้ไปก็ พวกเราในนามของชาวจังหวัดสระบุรีครับก็เลือกครับชมรมหมากรุกไทยสระบุรีนะครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ท่านได้มาเยี่ยมเยียนนะครับ ชมรมเราก็มีการพัฒนาโดย
สื่อมวลชนด้วยนะฮะ ที่ให้เกียรติกับผมได้มาในงาน ชมรมสระบุรีนะฮะสมาชิกท่านคับคั่งมากเลย ผมได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วว่าที่เนี่ย เป็นชมรมหรือว่าซุ้มใหญ่มากตอนนี้กำลังก่อตั้งขึ้นมาเนี่ย ดีมากเลยกับเด็กๆและประชาชนทั้งหลายได้มีภารกิจมา พบปะสังสรรค์อะไรกันแลกเปลี่ยนวิชากันนะฮะ อันนี้ก็ขอขอบคุณท่าน ประธานชมรมเลยฮะท่านพลเอกปรีชา
ก็ กล่าว พูดไม่ค่อยเก่งเลยเดี๋ยว ได้เก่งอย่างเดียว ก็ สวัสดี
นุครับ พี่ทำลง ครับ จากมวกเหล็กนะครับจากอำเภอมวกเหล็กนักหมากรุกของเรานี่เป็นคนสระบุรีล้วนๆนะฮะ จากอำเภอต่างๆของจังหวัดสระบุรีเราไม่ได้มีต่างจังหวัด อยู่ต่อหน้าใครคนนั้นต้องเดินนะครับ
อาจารย์ไม่คิดแล้ว
เพราะอาจารย์ปองก็อายุมากแล้ว เล่นเหมือนเล่นไหว้ครูนะครับครั้งนี้ โอ้ หกสิบกว่าแล้วครับอาจารย์ปองกว่าแล้ว ไม่เป็นไรแล้วก็อยู่ก็อยู่ถึงค่ำนะครับวันนี้ อยู่อยู่เย็น
เอ่อก็สวัสดีครับผมพลเอกปรีชาสายเพชรประธานชมรมหมากรุกไทยสระบุรีนะครับ ชมรมหมากรุกไทยตั้งอยู่ที่วัดศาลาแดงอยู่ตรงข้ามกับศาลหลักเมืองให้การสนับสนุนการฝึกเยาวชนและก็ส่งเสริมผู้ใหญ่ เพื่อที่จะให้เป็นกีฬา หมากรุกไทยเนี่ยประจำจังหวัดสระบุรีเพื่อสร้างชื่อเสียงสระบุรีให้เข้มแข็ง เจตนาสำคัญที่เราต้องการก็คือขอให้เยาวชนนะครับในสระบุรีเนี่ยมาสนใจหมากรุกมาเล่นหมากรุกกันนะครับเพื่อจะจัดรักษาไว้ที่วัฒนธรรมนะครับหมากรุกไทยเนี่ยเป็นกีฬาที่มีความซับซ้อนน่าสนใจนะครับก็ขออย่าให้พวกเราให้ความสนใจนะครับเด็กๆที่มาฝึกเนี่ยผมทราบว่านอกจากฝึกหมากรุกแล้วเนี่ยจะได้การพัฒนาสมองนะครับแล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่โดยเฉพาะเด็กๆที่เก่งหมากรุกจะได้รับสิทธิพิเศษในการเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็เข้าที่ทำงานต่างๆก็จะท่านจะมีคะแนนพิเศษในการดูแลของท่านเองครับขอเชิญชวนให้มาเล่นหมากรุกที่วัดศาลาแดงนี้ครับขอบคุณครับ
ทาง เทศบาลเมืองสระบุรีนะครับ ซึ่งผมได้รับมอบหมายจากท่านนายกให้มาร่วมกิจกรรม กับชมรมหมากกระดานไทย หมากรุกหมากกระดานไทยจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่ง ก็มีท่านพลเอกปรีชาสายเพชรนะครับประธานชมรม ท่านได้เชิญมาทางเทศบาลนะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับวันนี้หมากรุกหมากกระดานไทยนะครับในอดีตสมัยเด็กๆผมเคยไปนั่งเฝ้าผู้ใหญ่ ลุงป้านะอาตายายนะครับตาคุณตานั่งเล่นกัน นะครับผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่าเขาเล่นกันยังไงนั่งกันเป็นคืนค่อนวันแต่ที่จริงแล้วนะครับหมากรุกไทยหมากกระดานตอนนี้ ได้ ในรุ่นรุ่นผมหรือว่ารุ่นลูกหลานนะครับใน ในปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้นะครับซึ่งทางชมรมเนี่ยได้มีการส่งเสริมนะครับอยากให้เด็กลูกหลาน นะครับ เยาวชนของจังหวัดสระบุรีของเทศบาลเมืองสระบุรีของเรานะครับได้เรียนรู้เรื่องของการหมากรุกหมากกระดานนะครับเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับเป็นกีฬาในร่มนะครับเป็นเรื่องที่ดีคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ทางท่านนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีท่านก็ส่งเสริม นะครับถือว่าเป็นกิจกรรม ที่ มีประโยชน์สำหรับลูกหลานในอนาคตสร้างสมาธินะครับฝึกสมาธิให้เด็ก นะครับเพื่อนำพาไปสู่ สิ่งต่างๆที่ดีขึ้นในอนาคตนะครับแล้วก็ในตอนนี้นะครับทาง ชมรมนะครับ ก็อยากจะ ฝึกสอน ให้กับลูกหลานที่ในโรงเรียนเทศบาลทั้งสิบโรงนะครับอาจจะมีโรงเรียนนำร่องสักโรงหนึ่งหรือสองโรงก่อนนะครับเพื่อให้ทาง ชมรมนะครับที่เป็นครูผู้สอนเนี่ย ไปไปสอนถึงโรงเรียนนะครับเป็นกิจกรรมเล็กๆก่อนนะครับต่อไปในอนาคตนะครับก็อาจจะเพิ่มขึ้นชมรมก็ให้ความร่วมมือมากขึ้นทางเทศบาลก็จะให้ความร่วมมือกับชมรมมากขึ้นครับขอบคุณครับ